สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับพ่อเดงง่วงงามก็แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมานำเสนอเรื่องเล่าวการเผาถ่านอีกคือเก่าครับ นี่ก็มื้อนี้ขั้นตอนของพ่อเด มาเบิ่ง นี่ก็ใช้วิธีการขุดแบบร่องเดียวครับนี่ มื้อนี้พ่อเดก็ได้ขุดร่องใหม่เพราะว่าเอาดินมาถมใหม่ คันได้ดินเหนียวๆแบบนี้นี่เขาสิขุดเทียเดียวเขาก็ใส่ได้อีกหลายรอบ ความกว้างก็อยู่ประมาณคืบหนึ่งแล้วก็ลึกยกคืบหนึ่งครับ เพราะว่าคันเฮ็ดลึกๆลึกเท่าใดยังดีครับเพราะว่าเวลาเขา เอาฟืนก่อไฟนี่มันสิเอาใส่ง่ายที่มันมาสอบถามว่าวิธีการเจาะก้นถังนี่เจาะแบบใด เจาะแบบนี้ครับ หรือสิเฮ็ดให้มันหน่อยกว่านี้ก็ได้ นี่ ถังนี่พ่อเดก็ซื้อมา ตัดเอง มาเจาะเอง แต่ว่า ตัดแล้วใส่งานบ่ได้พี่น้อง ฝามันปิดบ่ได้ ก็เลยใส่วิธีการเอาดินปิดแทน นี่คือวัสดุของพญาเดครับ นี่เป็นไม้ใส่น้อยๆครับนี่ คันตัดประมาณนี้นะครับประมาณคืบนี่แหละมันจะได้ขนาดพอดีพอดี เวลาเขาเลี้ยงใส่ถังเขาก็สิเลี้ยงได้หลาย มื้อนี้เป็น ไม้น้อย เป็นไม้แห้งครับเป็นขนาดไส้น้อยๆไส้นี่นี่สิเผาถ่านเป็นก้อนดีครับก็มาติดตามมื้อนี้ พญาเดสิเลี้ยงเป็นแบบแนวนอน เลี้ยงง่ายรวดเร็วดีขั้นตอนแรกของการเลี้ยงไม้ เพื่อเขาก็สิมีไม้แบบนี้ครับ แบบที่มันเป็นนั่นส่วนท่านรอบก้อน เอาใส่ก้อนนี่ก็เป็นเคล็ดลับดีๆอีกแบบหนึ่ง คือขันเขาเอาไม้แบบนี้ใส่แล้วเวลาเขาก่อไฟมันก็สิติดง่ายครับนี่ไม้ นี่แหละครับเคล็ดลับดีๆ พ่อเดก็ได้นำมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแหละ เอาครับพี่น้องหลังจากที่ เขาเลี้ยงไม้ใส่ถังเรียบร้อยแล้วครับเป็นไม้ใส่น้อย เป็นไม้แห้งกะ เนื่องจากว่าฝามันปิดบ่ได้เขาก็ต้องใส่ปล่องแทนครับ อันนี้มันเป็นท่อ6 นิ้ว คันที่ใส่ท่อ6 นิ้วเลยมัน ก็สิปล่องใหญ่โพดกะ เฮ็ดรูซ้ำนี่ครับประมาณซ้ำนี่ละนี่ เป็นรูปแบบนี้ละคลิปนี้พ่อเดก็สินำเสนอวิธีการปิด ด้วยเฟียงกับขี้ดินให้เราครับนี่ก็วิธีการคลุกขี้ดินเข้าใส่กับเฟียง การเอาดินปิดแทนก็ได้ผลดีครับ เฮ็ดมาหลายตอนแล้ว เอียงๆเนี่ย ไม่คำไว้แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ วันนี้ก็ หลังจากนี้เขาก็เอา เฟียงหรือฟางนี่แหละที่หมักครับขี้ดินไว้เรียบร้อยแล้วเขาก็จะมาวางเลย ปึ๊บ วางโปะไปแบบนี้แหละ วันนี้เด็กก็สิใช้วิธีนี้อีกโดนอยู่เพราะว่าจนกว่าถังมันสิพังหมดเลย ใส่ไปเรื่อยๆเอาละครับพี่น้อง หลังจากที่เขาเอาเฟียง รองไว้แบบนี้แล้วนะครับ วันนี้เขาก็สิมาเลี้ยงขี้ตมใส่ปิด ข้างบนไว้ นี่ ขี้ตมปิดไว้ คือว่าบ่ให้มันควนออก ก็ปิดอยู่ประมาณปากมันพอดีนี่แหละครับ ต้องเฮ็ดไง เอาละครับพี่น้องมื้อนี้พ่อใหญ่เด็กก็ได้จุดเตา อยู่เวลาประมาณ1 โมงเช้าครับ1 โมงเช้า มื้อนี้จุดแต่เช้าแน่เพราะว่า คันไปกะเวลาอยู่ก็อยู่ประมาณ4 โมงแลง5 โมงแลงให้มันได้ปิดถังเพราะว่า พ่อใหญ่เด็กก็จุด เผาถ่านอยู่ทุ่งนา คันเด็กหลายก็ขี้คร้านออกมาเบิ่ง ประโยชน์ของการขุดแบบร่องเดียวครับพี่น้องคือร่องใหญ่ๆแบบนี้แหละ มันสิสะดวกในการ ใส่ฟืนครับนี่ร่องเดียว ช่วงนี้พ่อใหญ่เด็กก็ ดินบริเวณนี้มันก็ คันเวลาที่ฟืนในถังมันไหม้แล้วมันก็สิดินก็สิยุบลงไปเฮาก็ค่อยๆดันลงไปเรื่อยๆดันลงไปเรื่อยๆปล่องนี่ก็สิหลุด ตกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปิดนี่ก็คือต้อง เฉพาะ บ่มีฝานะครับแก้ไขปัญหาโดยการเอาดินปิดแทน ก็ได้ผลดีคือกัน มีหลายคนว่าคือบ่เอาฝาเจาะ เพิ่นอาจจะบ่ได้เบิ่งคลิป จากเริ่มต้นนะครับพี่น้องเพราะว่า อันนี้ถังนี้มันใส่ฝาบ่ได้เพราะว่าฝามันปิดบ่ได้ก็เลยใส่ดินปิดแทนก็ หลังจากนี้ก็รอติดตามขั้นตอนต่อไปเอาละครับหลังจากที่เฮารีก้นถังเรียบร้อยแล้วนี่ รีก้นถังเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิ ก้นถังนี่เฮาก็สิเอาไว้ประมาณนี้แหละหลังจากที่ผ่านไป2 ถึง 3 3 ถึง 4 ชั่วโมงแล้วบัดนี้ดินตัวนี้ มันก็สิยุบลง เฮาก็สิเอาดินมาเสริมเนี่ยครับ เสริมปิดขอบตามขอบตามหยังมันนี่ บ่ให้มันมีควันออก ก็รอบนี้ให้เอาดินธรรมดาก็ได้ครับนี่ ดินธรรมดาก็ได้ พอเอาดินใส่แล้ว เราก็สิเอา หมกจกนี่ครับ ทับไปให้มันแน่นเลย นี่ บ่ให้มันมีควันออก หลังจากที่ เรา เฮ็ดแบบนี้แล้วเราก็สิมาคอยมาเบิ่งเรื่อยๆว่า ดินมันยุบลงไปอีกบ่ ถ้าดินยุบลงไปแล้วก็มันมีควันออกตามขอบตามอย่างนี้เขาก็เอาดินมาเสริม ปิดไว้ เอาดินธรรมดานี่ก็ได้ครับ บ่ต้องเอาดินเอาเนี่ยแล้วครับพี่น้อง เขาก็จะปิดตามรอบขอบขี้แหละให้มันเรียบร้อย นี่ควันออกอยู่เขาก็จะปิดให้เรียบร้อย แล้วก็มองนี่ก็เอาแค่ก้อนขี้ดินครับมาปิดไว้ นี่เขาก็ดิ เอาอันหมกโจกนี่แหละ ทับลง ให้มันแน่นนะครับเฮ็ดให้มันแน่นๆเลย เฮ็ดแบบนี้แหละ นี่แหละครับขั้นตอนวิธีการปิดง่ายๆครับนี่ มองไหนมีควนเขาก็เอาดินปิดไว้ให้เรียบร้อย ตามขอบนี่เขาก็เฮ็ดไว้ ข้างล่างนี่ก็ปิดไว้กันครับนี่พี่น้องนี่ คือบ่ให้มันมีควนออกเลย นี่พ่อเด็กก็ได้ปิดถังไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับพี่น้องก็ เริ่มจุดเตาตั้งแต่เวลา1 โมงเช้าก็ได้ปิดตอน4 โมงแลง ก็เช้านี้ก็เลยสิได้มาเปิดถังแล้วครับเพราะรุ่นน้ำกันว่ามันสิเป็นทานดีบ่ วิธีการ อันแรก เราก็จะเอาดินออกก่อนนี่ มันก็จะเอาดินปิดไว้ปากปล่องนี่ครับ ปึ๊บนี่แล้วมันก็จะออกเป็นแผ่นแบบนี้ละ ปึ๊บ เอาเนี่ยละพี่น้อง เป็นแผ่นแบบนี้ละ แล้วว่าก็จะเอาออกยากเนี่ยอยู่ ลูกนี่สุกดี นั่น เอาเบิ่งมันนี่เขาจะได้เทแล้ว โอ้สวยงามสวยงาม นะครับพี่น้องหลังจากที่ พ่อเด็กก็ใส่วิธีการ เอาขี้ดินปิดครับมาเบิ่งผลงานมื้อนี้ สวยงามครับนี่ แต่ว่าบางอันมันก็สิเป็นส่วนพื้นแนมแน่อย่างน้อยเพราะว่าเขาก็ ถ้าสิปล่อยให้มันใหม่หมดทุกอันหลายก็ มันก็สิเป็นขี้เถ้าครับพี่น้องนี่สวยงาม นู่น สวยงามครับ ก็นี่ละ บัดนี้พ่อใหญ่เดก็สิเก็บ ใส่ถุงให้เรียบร้อย โอ้นี่เด้ สวยงาม ได้ทำ คลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องมีสาระ ก็อย่าลืมฝาก กดติดตามให้นำแน่ เป็นกำลังแรงใจ การเผาถ่านของพ่อใหญ่เดนี่ก็ บ่ซ้ำซากจำเจหรอกครับ พี่ฝากน้องก็ ไม่ดี มันบ่ใหม่เขาก็สิเก็บไว้ถ้าใช้ในรอบต่อไป หรือว่าเอาไว้ถ้าเป็นรองก้นถังก็ได้ คลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ